แต่โดนเล่นบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป
ตั้งแต่ทางคอนกรีตมีแต่ขี่ไก่
เอ๊ะ ขอให้โชคดีโชค
เดี๋ยว ให้บันทึกภาพก่อนนะครับ
ขอให้โชคดีโชคมาเอายังบ่
เดี๋ยว
เอา
วัดถูกไหม
มันมาถึงบ่
มันหลดครับ
บ่รู้จังไหนเจ้าของกด โอ้ย โอ้ย โอ้ยโชคดีและโชคกรรมการพร้อมครับ
ทีมงานสอเจริญ
ยิ้มเปื่อย
แอ
3
นน้ำแอนน้ำ
เอาที่ละ
แอน
แอน
มานผจญ
มานผจญ
มันหล่นเลยนะมันหล่น
สะ
3 2 1โอ้
เลยนะ
มันเหินแห้งบ่
คือจะเมื่อยแท้ โอ้ใกล้กูเก่า
เอาละครับเริ่มหยาแล้วนะครับสูบโดยคุณบอส
มือลมครับ
ทีมงานนี้นะครับ
มือลมมือหลิว
ทีมงาน อย่างวะ
ทีมงานมารผจญสิตาขจะ
ครับทีมงานมานผจญ
และทีมงานสอเจริญยิ้มเป้ยเป้ย ดูครับงอยอยู่บนกำแพงครับงอย เอาละนะครับ <laughs> รอยยิ้มอันแสนหวาน จากคุณริว
ทำไมมีผู้สูบผู้เบิกเกแล้วผู้ปล่อยไปไหน
ผู้ปล่อยได้ล็อกไว้ไหมครับนะ
ทำไมไม่เอาผู้กับเกย์นี่มา
เอาละครับความดันถึงแล้วนะครับ
ทำไมไม่มีรายชื่อผู้ปล่อยครับ
รายชื่อผู้ปล่อยคือเจม
เจมพี่
พี่3 2 1ไป โอ้ยเหินอีกแล้ว
โต๊ะสั่งผู้ใดสิเอาองค์หนึ่งนี่สุดเลยครับ
ทีมงานอย่างนี้เลย
ทีมงานมา
ทีมงานมารผจญครับ
นผจญ
ปีที่แล้ววาวก็พังครับ <laughs> ยิงออกข้างสนามอีกครับ สอเจริญยิ้มเป้ยๆก็เต้นไปครับนี่ครับย้อนอยู่ยอกยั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 กนะครับ
ทีมงานมารผจญ
มารผจญเยอะแยะครับ
เกิดจากการรวมตัวกันของทีมงานอย่างว่า
พี่บอสว่าไงครับพี่บอสสูบ สู้เขาพี่บอส
<laughs>
ฮิฮิ
ดึงพระสุธาและทีม
ฮิ
และ
งานยังเหรอ ทีมงานยังครับ
อย่างล็อกเก็ตมินิ
บอทันฮอตกันมินิ อีกจะบอกอะไรมาถอด
เสียเลย
รวมมาเป็น มารผจญจน
อำนวยการสร้างโดยลูกกระจก เฮ้ โอ้โหครับนี่ลีลาเขา
โดน
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ ไม่ได้ถ่าย
3 2 1ช็อต
โอ้โหอันนี้ใกล้เลยวะ
เบโอ
ได้อยู่ได้อยู่
ความขึ้น
ขอเชิญพับกบ พบกับ การทดลอง นี่นะครับ2ท่อนธรรมดา ของทีมงาน มารผจญสิทธากระจะและทีมงานสอเจริญยิ้มเป้ยเป้ยสอเจริญยิ้มเป้ยเป้ยนี้เหลือคุณ ลูกกระจอกคนเดียวนะครับสูบจึ๊กจักจึ๊กจักคนตัวเล็กที่สุดแต่ก็สูบเอ้ยเนาะ ใส่แรงงานเด็กสตรีและคนชรา
แล้วการเก่าแล้วการเก่ากันยัง
ยังผิวครับยังผิว
โอ้โห
กันไปแล้ว กันไปแล้ว ตอนนี้ได้แค่30ไหวไหม
ไหวไหม
อีก60
ไก่น้อยไก่น้อยแล้วดิ
หือยำเขียวสู้ยำเขียวสู้
เดี๋ยวเจิ้งในอันเดี๋ยวเจิ้งไหน
เอาอีกเอาอีกไปอีกไปอีกไปอีก
การทดลองของเรานั้นเราอยู่เมืองหนาวเราทดลองในแดด เพื่อให้ความอบอุ่น <laughs> โอ้ยเหงื่อเต็มเลยครับ
ขนาดเมืองหนาวคนยังดับปะนี่นะ
เอานะครับ พร้อมไหมครับ โอ้
บอกไหนน้ำเลยนี่น้ำเลย
3 2 1ไป
ใกล้กูเก่า
การทดลองนะครับ ลูกนี้เป็นลูกแรกที่ยิงใช้ท่อส่งยาว10 เซน นี่คือลูกที่2ไกลขึ้นมาประมาณ3 เมตรนะครับ ใช้ท่อส่ง20 เซน ลูกที่3นะครับ นี่ครับ ใช้ท่อส่ง30 เซน และสุดท้ายนะครับ ใช้ท่อส่งที่ยาวที่สุดก็คือ40 เซนนะครับได้ไกลที่สุดนะครับ